สวัสดีจ้า มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้เป็นตาฮักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กับข่าวคราวแวดวงหมอลำพี่น้องเอ๋ย ศิลปินหมอลำที่มาแรงตอนนี้ แถวอีสานบ้านเฮากะน้องแอ้มชลธิชานี่แหล้ว ยายว่า เป็นกระแสฮอตฮิต FC แฟนคลับกำลังให้การต้อนรับ แถมขยายฐาน FC แฟนคลับ ลุกลามไปทั่วประเทศแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นนักร้องน้องใหม่อีหล่าขี้ไห้ของครูสลา ประสบผลสำเร็จอย่างงดงามกับผลงานเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน โด่งดังมาจากดวลเพลงชิงทุนครองแชมป์ 21 สมัย กระแสของเพลงคำสัญญาที่ชานุมานแรงฮอตฮิตจนติดหู กระแสแรงอย่างต่อเนื่องอีหลีจนครูสลาคุณวุฒิ ครูผู้ประพันธ์เพลง เป็นผู้แต่งเพลงให้น้องแอ้ม ได้ออกมาเว้ามาจา ครูสลาว่าแบบใด เว้าแบบใดแน่ ลองมาเบิ่งกับยายเบิ่งเด้อ ครูสลาคุณวุฒิบอกว่าบ่ได้รู้จักน้องแอ้มเป็นการส่วนโตเด้พี่น้อง เพิ่งมารู้จักแอ้มตอนแอ้มประกวดดวลเพลงชิงทุน ยายว่าอาจจะเป็นน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์หรือเปล่าน้อ ยายคิดว่า ครูเลยได้ติดตามเข้าไปเบิ่งยูทูบ เลยได้ฮู้ว่าอาจารย์จินนี่ภูไทได้ออกซิงเกิลให้น้องแอ้มมาประมาณ 2 ปีแล้ว ในแนวเพลงอินดี้ลูกทุ่ง ก็เลยได้รู้จักสังกัดน้องแอ้ม และครูสลาก็ได้เว้าได้จากับอาจารย์จินนี่ภูไทว่า หลังจากที่น้องแอ้มรักษาแชมป์ไว้บ่ได้ ก็บ่อยากให้น้องหายไปซื่อ อยากหาวิธีดูแลน้องให้ได้ไปต่อ บ่อยากให้คนลืมชื่อน้อง บ่อยากให้ชื่อนี้หายไปซื่อๆ น้อ ส่วนเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ครูสลาได้บอกไว้ว่า เป็นเพลงที่แต่งแล้วก็ประพันธ์ให้น้องแอ้มโดยเฉพาะ สื่อถึงบ้านเกิดน้องแอ้ม สื่อถึงความเป็นตัวตนของน้อง ถ้าน้องสิดังไปหน้าก็ขอให้คนในพื้นที่ฮักน้องก่อนพะนะเพิ่นว่า เริ่มจากบ้านน้อง เริ่มจากชานุมานก่อนอื่น นั่นล่ะคือที่ไปที่มาของเพลงคำสัญญาชานุมาน และคำบอกเล่าของครูสลาที่มีต่อน้อง มีต่อเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ส่วนยายนี่ก็ขอติดตามเบิ่งอยู่แล้วล่ะ ยายก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มได้ไปต่ออีกยาวๆ ในเส้นทางของศิลปิน ในเส้นทางที่น้องเลือก ให้ครูสลาคุณวุฒิดูแลน้อง ให้น้องได้ยืนหยัดบนเวทีอย่างสง่างามต่อไป